ລຸງຍັງໃຫ້ສາຍາວ່າປອບດຳຢູ່.
ປອບດຳ. ແມ່ນເດີ້ ຄືລາວຢູ່ເດ້.
ປອບດຳ.
ເອົ້າ ລຸກບາດນີ້ ຖ້າເບິ່ງເດີ້ ຫາປີ້ນນະ. ແອວຊິຫັກກັບບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີບ ໃຫ້ມັນລອດປີນີ້ແຫຼະໄປ. ໂອ້ ບັດໃຫ້ເມຍເພິ່ນຂ້າງລະສາມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າຂ້າງລະເຈັດ. ຊິເດະ ຜົວເຮົາບໍ່ມານີ້. ບໍ່ຫຼຸດດອກ ໄມ້ຍັງແຂງຢູ່. <laughs> ເຮັດໃດກໍເຮັດ ບໍ່ກ້າທ້ວງແຫຼະ. ຄຸນພໍ່ມາຊ່ວຍເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ເພິ່ນວ່າຄຸນພໍ່ຊ່ວຍ. ບໍ່ແມ່ນຄຸນພະຊ່ວຍເດ້ ຄຸນພໍ່ຊ່ວຍ. <laughs> ໂອ້ ແລ້ວໄວປານຫຍັງ ຮອດ ມອດກັນນາອີກເທື່ອ. ປະທານມາເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ຈຸກັນນາ. ວັນນີ້ກໍນັ່ງຢູ່ຄັນ ປະທານມາລຸກປຸດປິດ. <laughs> ພໍ່ຕູ້ມາກັບຟ້າກັບຝົນນີ້ດິ ເບິ່ງແນ່ ຊິລົງແລ້ວ. <laughs> ເອີ ຢ້ານລົງແນ່ທາງເຈົ້າ. ໄປໄດ້ເມືອໄດ້ ຄ່ຳມືດໄດ້ຫະ. ຄ່ຳທາງເມືອໄດ້.
ເຈົ້າກຸບພຸ້ນນະປ້າເອີຍ.
ອ້າວ ກຳລັງຫ້າວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກມາແຕ່ຢ້ຽມພໍ່ແຂກມື້ເຊົ້ານີ້ເນາະ ກໍມາສູ່ໜ້ານາຄືເກົ່າອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາກໍເປັນສາວໃນເມືອງປະມານ 2 ຊົ່ວໂມງ ມາເປັນສາວບ້ານນອກອີກແລ້ວ.
ເບິ່ງນຶກວ່າຜົວເສື້ອເໜັບໃນ ເພາະວ່າໃຫ້ລົງໄປດຳນາ.
<laughs> ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເໜັບໃນຫຼໍ່ບໍ່ຫຼໍ່ຕິ ແລ້ວ
ດອກໄດ້ອັນ ສົ້ງມັນເລີງ ຮູມັນຂາດ ກໍເລີຍເໜັບໄວ້.
ບໍ່ງາມເພິ່ນ ຈັກໄດ້ເອົາຫຼາຍແທ້ເດ້ ບໍ່ຮອດຊ້ຳເນາະ. ມັນບໍ່ໄດ້ຮອດເດ້. ເອົາໄວ້ໃຫ້ເມຍເຈົ້ານຳ. ເໝົາບໍ່?
ເມື່ອຍໄດ້ປະ?
ນານໆມາທີ ນານໆມາທີ ຢ້ານເມຍເມື່ອຍບໍ່?
ເມຍເມື່ອຍ.
ໂອ້ຍ ເອົາອອກແນ່ໃສ່ຂອງປ້າລະ. ຫຼາຍແທ້ວະ ສອງ ສີ່ ຫົກ ເຈັດ ສອງ ສີ່ ຫົກ ເຈັດ ໂອ້ຍ.
ເຈົ້າເຂົ້າໃຈຍັງຜິດບໍ່? ອັນນັ້ນຂອງຂ້ອຍ ອັນນີ້ຂອງເຈົ້າ.
<laughs> ຕາຍໄປກ່ອນຊະ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ໂທ້ ເອີຍ ນີ້ຂອງສາວນາງເພິ່ນໃໝ່ແລ້ວ.
ເດໃຫ້ລາວຍ່າງເອົາກະຕ່າກະເຕາະລົງໄປກໍໄດ້.
ກະຕ່າໝໍລຳບໍ່? ຍົກບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນນະ.
ໂອ້ຍ ມື້ເຊົ້າຂ້ອຍເອົາໄປ.
ເບິ່ງລະຈັກມັດ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 ແລ້ວໄດ໋ນີ້. ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 11 ໂຕລະ.
ເຫັນບໍ່?
ຕາຍ ຕາຍຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ປີນີ້ບໍ່ແມ່ນປີນີ້ປີໃດເດ້.
ປີນີ້ກໍ ຄັນລອດປີນີ້ກໍແມ່ນອາຍຸຍືນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຄັນລອດປີນີ້ແມ່ນອາຍຸຍືນ. ໂອ້ຍ
ລຸງເພິ່ນອອກນາບໍ່?
ລຸງອອກໄປອັນຊ້ຳເຂົ້ານາຫວ່ານເນາະ. ບໍ່ລອດໄດ້ຊະເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫາບກ້າຄົນລະມັດຄົນລະຫາບພຸ້ນແຫຼະ. ລຸງຈ່ອຍຄາດນາ ພັດເຕີລຳຖ້າຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ.
หลังจากมื้อเช้านี่ลาเวียกเราคาบเช้าเนาะ เหลือคาบเที่ยง มาต่อกันพี่น้องเอ้ย
เทวดาบ่ฮักแพงแล้วมื้อนี้แดดครับ
เนาะ มื้อวานนี่ โอ้ย ลกกล้าน้ำเย็นหลังไปนำ
คักได้ ข่อยว่าฝนตกนี่ คันให้สู้แดดกับสู้หนาวสู้ฝนนี่ข่อยสู้
สู้ฝนดีกว่าเด้อเนาะ
ดีกว่าเด้อ
สู้แดดมีไผได้สู้ทนน่ะบ่ เฮ็ดเวียกก็บ่ทน สู้ฝนน่ะไคแน่
มันหน้ามืด เฮาก้มเฮิงหั้นนะ
แม่น จักมืดได้หยัง อยากหากอยากหยังไว้พุ่นละ
แต่หน้าบ่ได้ก้มก็มืดอยู่แล้ว แฮงเงยขึ้นมาโลด ลูกยังให้ฉายาว่าปอบดำอยู่
ปอบดำ แม่นเด้อ คือเราอยู่ได้
ปอบดำ
เอ้า ลูกมานี่ จะเบิ่งเด้อค่ะ ปีนนะค่ะ แอวสิหักกับบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอิบ ให้มันรอดปีนี้เดี๋ยวไป โอ้ บัดให้เมียเพิ่นข้างละสามพี่น้องเอ้ย ป้าข้างละเจ็ด สิเดะ ผัวเฮาบ่มานี่ บ่หลุดดอก ไม้ยังแข็งอยู่ ไปนะพี่น้องเอ้ย เบรกก่อน โอ้ย เกือบตกกันหน้านี่ก็เพื่อสิเบรกขึ้น จักกระเทียม จักกระเทียม เอาเด้อ หมอร้องหมอลำ ไป เอ้ย ห่าน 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 ชนกันสิตกกันหน้านะ ห่าน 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 เอา กะทักทายสบายดีป้าลุงตอนบ่ายพี่น้องเนาะ พักเที่ยงกันแล้วก็ลงรอบบ่าย ลุงจอยพาน้องเขยหล่าเรา จัดเต็มเด้อมื้อนี้ จะหน่อยไปปะอีกแล้วว่ะ <laughs> ตาย ตายวันนี้กูบังหน้า อุ้ย ไม่ยังอ่ะ โอ้ จ้างอยู่ มาโลด ลกโลด เพิ่นสิมาลกก้าให้พี่น้องเอ้ย บ่เอาหม่องแลบ สบอกละ เราจักอยู่ดอก เราจักอยู่ดอก ข้างหน้าเพิ่น เอิ้นบอกแล้วนะแม่ หม่องแลบมันเฮาบ่เอาสิดอก เพราะว่าหม่องแลบมันเปื่อยพี่น้อง เวลาเฮาไปดำแล้วเนาะ เส้นเล็กเส้นน้อยมัน โอ้ย โอ้ ตกน้ำแล้วหั่น แล้วเขาบอกอยู่อย่าขี่โล บ่าวเพิ่งเอ้ย บ่าวเพิ่ง มานั่งเอาเด้อ ของผัวเจ้าตกขนาดล่ะ พอดีพี่น้องเพิ่นเอิ้นถามว่าลกก้ารับจ้างบ่เนาะ ก็เลยบอกให้เพิ่นลกพี่น้องเอ้ย มัด 2,000 กีบ ให้เพิ่นลกให้ ต่างเฮาก็ได้ดำนำเนี่ย เนี่ย เอ้ย จ้อยเห็นเด้อ ตู้นี่ก็งามบักใหญ่ บ่าวจันเพิ่นไปนาแม่ตุ้ยพี่น้องเอ้ย ไปสามข้าวหน้าบ้าน หน้าบ้านเพิ่นเนาะ ส่วนอาอินเพิ่นดำนามื้อแรกมื้อนี้ เฮ้ย แม่งเชื่อแล้ว แล้วก็คือสิไปส่งตาดำเข้าโรงเรียน จักสิแล้วบ่แล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ วันที่ 1 นี่ ยันฮอดน้องเชอเข้าโรงเรียนก่อนนะ ยังบ่แล้ว ชุบชุบ อ้า ผงแท้ สองผัวเมียละ จนสิบ่ตายเนาะ น้าผ้าบ่เฮ้ย คักอยู่วะ
ตายนี่ก็บ่พอ
ข่อยบอกแล้ว ดำเอาก็ได้ ได้ปานนี้ เฮ็ดไปที่ทะเลเนาะ ไป หอยเชอรี่กินเบิดไป โอ้โห ดำน้ำเหลืองน้ำอันนี้กะ ปาเตอร์ดำผู้เดียว ลูกจอยแล้วขาดได้รับไปส้นผู้พี่น้องเอ้ย ส้นห่มอยู่ครัว ผู้ที่มันก้มมันกลับ จุกเอ้ย พ่อจุกเอ้ย สิรอดอยู่บ่ล่ะวะ มาล่ำมือลุงจอยเฮ็ดเส้นเพิ่น โอ้ย ใหญ่แท้นี่ บ่คำเปิดเพลงเสียงดัง เฮ้อ เฮ้อ เมื่อยได้ย่างลงมานี่ก็เมื่อยได้นี่ นักกะ เมื่อยไหม ฮิว ฮิว ลงนี่เว้ย เกือบไปนี่ เออ ข่อยก็ว่าเชียวมาเนี่ย ว่าเพิ่งพามาทางนี้ก็มามแล้ว งานใหญ่แท้ ปูปะ เออ โอ้ เนาะ <laughs> ฟังหยังก็เมื่อย คันเมื่อยเลย โอ้ เฮ้ย พอแล้ว ปลงเด้อ ปลงเด้อ one two three เอ้ย โอ้ ใช้ลุง เอาคุใช่ไหมใช่ดิ
ไปเก็บมันไปปล่อยห้วยวะ
เออ ฮะ
น้ำท่วมตายลุงว่ะ
ว้าว
ต้องใช้กันนี่นะ
เก็บไว้ห้วยเหรอ
ให้เรากินนี่ เป็นย้อนเจ้าหั่นแหละเอาหอยมานี่ว่ะ
เป็นคนก่อต้องเอาหอยเชอรี่มาติ
ปลายสาเหตุมาจากเจ้าว่ะ
ใช้ลุงจอยไปซื้อรถเป็ดเลยบ่
โอ้ย ไปทางไหนอยู่
ข่อยสิเอากระเป๋าข่อยไว้ใส่เฮ้ย มันแดด แสบตาเด้ เพื่อเข้าตาเด้ บ่าวคำเปิดเพลง ป๊าปะเตอร์ มุดลืมอยู่ เออ สาวแหล่บ้านนามาแล้วเฮ้ย บ่าวคำเห็นแล้ว เนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงมือก่อน เดี๋ยวสิมาต่อคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกบาดหนึ่งเนาะ ไฮ่ใหญ่ซ้ำพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลุงจอยได้หมากตาลมาทางใดเด้ อันนี้ ตาลอ่อนแท้อันนี้ เอา ดำได้งานใหญ่ได้ ไป ย้ายไปอยู่ทางนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย ป๊า ประธานบริษัทก็มาพะนี่พี่น้องเอ้ย บ่ใส่เสื้อแขนยาว อึ๊บ นี่พี่น้องเอ้ย ประธานบริษัทผู้ใหญ่วอน มาซอยลูกเรา <laughs> เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ จ้อนส่งอีกเด้ มาพร้อมกับฟ้าฝน มืดครึ้ม บ่าวคำก็เปิดเพลงเสียงดัง จักสิเข้าคลิปหรือบ่ได้ปะลุงเอ้ยเนาะ เฮ้ย คือสีมืดๆ นะ เออ ห่างดิ เดี๋ยวไป เอารถตู้เอ้ย อะไรก็เฮ็ด <laughs> อะไรก็เฮ็ด บ่กล้าท้วงแล้ว คุณพ่อมาช่วยเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นว่าคุณพ่อช่วย บ่แม่นคุณพระช่วยได้ คุณพ่อช่วย <laughs> โอ้ แล้วไว้เป็นอย่างฮอด มวดกันนายเชีย ประธานมาเท่านั้นแหละ จุกันนะ อิ๊ว อันนี้ก็นั่งอยู่คัน ประธานมาลุกปุดปิด <laughs> แต่ละคนว่าแม่นสิได้ย่านแล้วจังนี้ บ่ได้ย่านเด้อ ลุงจ้อยวะ ซ้ำบ่เฒ่าอีซื่อสิย่านวะ เห็นแล้วย่างมาแต่ริมบ้านพุ้น แล่นไถนาอึกทึก <laughs>
คอยไถเด้อคอยไถเด้อ
คอยไทยเด้อผุ่นผุ่น <laughs> อิ้วกินน้ำกินได้ก็ได้อ ว่าหยอกได้พี่น้องเลยเนาะ ตู้เรามาซอยจักมาเวียกเพิ่นบ่มาหยังมาเยี่ยมหลานบ่ ได้ข่าวว่าหลานให้กลางค่ำกลางคืนบ่อยู่บ่เซา มาเยี่ยมเบิ่งหลานบัด แล่นลงมาให้หน้าเลย จักมาเยี่ยมเบิ่งหลานเนี่ยมาจอบลูกเคยแหละ <laughs> ห้องโอกว่าลูกเคยค่ะ <laughs> อิ้ว ลูกเคยแล้วก็ถึกมือมาแต่เหนื่อยอยู่ได้ มาก็ได้ ปลูกแล้วแล้วบ่ข้าวให้
ยังล่ะ
ต้องสาลองกินข้าวให้น้ำประตูบาทนี่พี่น้องเอ้ย
แล้วล่ะออกแล้ว
ออกแล้ว ข้าวให้น้องนางบ่นายเพิ่งบ่ สาวนางบ่นางบ่ชื่อแล้วน่ะน้ำเนาะน้ำโอ้ยนางกับเมียเจ้า <laughs> ลืมชื่อน้องน้ำนะ ข้าวให้น้องน้ำไปเนาะที่ลุงเอามาสุดก่อนเนาะ
นั่นแหละ
แล้วอะได้ยิน ลุงจันว่า
นั่นน่ะ
งามนะ
ทำให้บ่
ฮะ
เขาน้องไม้น้องพายให้กระสอบหนึ่งนั่น
แม่นตัวกระสอบนึงนั้นไม่ได้เอาตัวเครื่องเอาตัวเครื่องนั้นเนาะตู้เนาะ ตัวเครื่องนั่นของน้องน้ำเป็นบ่
เออ
ประตูเราไปปลูกเขาอยู่สวนแล้ว
ปีพุ่นคักขนาดแล้ว
เอาไปดำก็ได้ประตู มาดำไม่ที่ก็ได้บ่ มันสิเข้ากันบ่
ก็ได้อยู่เนาะ
ยันว่าคนละแบบกันเข่าหน้า
คนละแบบ
เข่าให้กับเข่าหน้าดำ
ได้อยู่ เขาว่าคือเขานี่มันหักมันบ่แข็งแกร่งคืออันเขาให้คำว่าเขานี่ไปใช้ให้นั้นบ่ได้
เอออันคือข้าวเฮาธรรมดาไปใส่ให้บ่ได้ติ
ได้แต่ว่าเขาใส่น้ำ
ยันว่ามันเป็นแนวข้าวให้แล้วมาใส่ข้าวน้ำแบบนี้มันเปื่อยมันหยัง
หักมันทนทานเลย
เออ
มันถูกของแนว
ถ้าเบิ่งเนาะ น้องน้ำเพิ่นว่าแซ่บได้ ข้าวนั่นบ่
เออครับอยู่นะ
<laughs>
ครับอยู่อ่อนอยู่
อ่อนอยู่บ่ ยังแค่หนึ่งแค่ได้นะให้ประตูแบ่งให้ประตูไปหนึ่งพ่อพี่น้องเนาะตัวที่เราเอาตัวตำให้นะตัวเราตำมาแล้ว อ่อนอยู่ติ โอ้หอยเชอรี่ทั่วหัวนี่
โยมมานี่คือนั่นแหละ
ใช่ป่ะไง
ไปรถแล้วบ่
ประตูมากับฟ้ากับฝนนี่ดิมึงแน่สิลงแล้ว
ลงได้อยู่พุ่นว่า
<laughs> ยันลงแน่ทางเจ้า อะไรเมื่อไรคำมืดได้ฮะ คำทางเมื่อไร มาดำเอาไม้ปีมันบ่
พอดีเลยจ้ะ
อ้าวบ่เห็นบ่สะ พ่อบ่ เออนึกว่าลูกนะ พ่อก็อยู่หน้าเราพุ่นละ หน้าบ้านเราพุ่นละ เพิ่นว่าเพิ่นสิไป โลกเอาตัววอนมันทีนะมาดำวอนมัน
ว่านเลยบ่
นั่น โอ้วานแล้ว วาน
เอาได้กะแถวสวน
ว่าสี
อ้าว คันว่าโตสีดำอีดีนะ มันยังบ่มีน้ำได้ เออ แล้วก็เลย จักสิว่าจังได๋ เท้าดูดเอาหนองพุ้นแหละ ฮะ
กุญแจ นี่ ผมออกว่าอยู่บ่
อันที่เจ้าว่ามันน่ะนะ คือเห็นคุ้นๆ ว่าอยู่ในชั้นนั้นว่าทางเข้าเฮือนเฮาหั่น เออ เป็นชั้นๆ ทางเข้าเด้อ บ่อนใกล้ทางเข้าเลย ชั้นลุ่มนั่น บ่อนใกล้เกิบน้องเชอนั่น เพิ่นมาหาอุปกรณ์รถเพิ่น จักลืมเด้ ป้า เห็นประตูมาแล้วคะถ่าได้ทางนั้นกะ <laughs> ตู้เมือบ่ได้ดอกเด้อ ประตูเราบ่กล้าเมือดอกทางนั้นคาดแหละ <laughs> เฮ้ ว้าวไวๆ เลยพี่น้องเอ้ย ยันอัน
ครับ เสื้อผมเด้
คลิปบ่าว
ไว้ใช้ก็ได้
คลิปบ่าวคำเพิ่นเข้าในอันนั้น เพลงบ่าวคำเพิ่นเข้าในคลิปแมงเชิญเนาะ มันสิเป็นลิขสิทธิ์ได้อพี่น้อง
เดี๋ยวผมใส่ไว้น้ำมันเบาะเลยนี่นะครับ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้ลงบุกอีก งานนี้ให้มันแล้ว แล้วก็ไปต่องานลุงจอยไถอันคะเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้สิขอโจะไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาไว้คลิปหน้ามาต่อกันอีกทีหนึ่ง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ แต่กะมื้อนี้ไคแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนลงมาแรกๆ นะแดดแดด พอลงมาจักหน่อยมืดฝนเลย มืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว ไป เอา ลาส่ำนี้ก่อน ไปมาต่อมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ดำนานำประตูก่อน ประตูมาดำซอยมื้อนี้เนาะ ไป สบายดีเบิดสุขุสุขคน ลาแล้ว